หวัดดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ thehe นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมของ Governor of Poker กันเช่นเคยนะครับผม มาเรามาถึงของเมืองของ Fort Worth กันแล้วนะครับ <coughs> เมืองสีม่วงนะครับ ตอนนี้ที่เราถึงอยู่นะครับ เราจะจัดการสีม่วงให้หมดครับผมจะจัดการ Fort Worth เสร็จปั๊บแล้วไปวิชิต้าฟอร์แล้วก็มาเป็นอาร์ลิงตันวาโกออสตินแล้วก็เหมืองทองครับ แล้วค่อยไปสีเขียวต่อนะครับผมอันนี้คือน่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ แม้แต่เมืองสีเมืองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแตกอยู่กี่รอบนะครับถึงจะชนะได้ป่ะเดี๋ยวเราลองคุยแต่ละคนดูดีกว่าว่าแต่ละคนเขาให้ทำอะไรนะครับ ฉันจะเล่นเมืองนี้ ให้ได้รถทั้งหมด เมื่อเป็นเจ้าของสี ม่วงเมืองทั้งหมดอ๋อ คือถ้าเล่นเมืองเนี้ยจะได้รถไฟหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจจะได้รถไฟหรือจะได้เรือ หรือจะได้รถเลยนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ยุคนั้นมันมีรถแล้วเหรอวะ รถม้าเหรอ ไป ถามคนนี้ รถม้าออกเดินทางใน1วันครับโอเคใช่ละ รถม้านะครับ ไปดูหมวก หมวกไม่สวยมากเอามากๆไปถามเงินกู้ โอเคอันนี้คือการเล่นไปถามนายอำเภอ โอเคนี่คือการเล่นนั่นคือบ่อนใหญ่ครับผมเราไม่เข้าบ่อนเล็กครับผมเราจะเข้าบ่อนใหญ่นะแต่ก่อนจะเข้าเราจะซื้อเมืองไว้แก้เข็ดครับผมว่าผมเรารับตังค์นะครับผม
Okay.
1,000 1,300เลยนะครับเมืองอ่ะ จัดว่าแพง 1,100 1,100ติดลบ แล้วคือ เมืองมันแพงนะแล้วดูดิ ค่าตอบแทนคือมัน6 บาทต่อวันน่ะ ไม่สู้พวก เมืองเช่นที่ปล่อยให้เช่าได้คือ97บาทต่อวันนะครับอันนั้นโหดจริง นี่คือ 4,700 เลยนะครับเป็นทัวร์ที่ผมเล่นแล้วแพงที่สุดนะครับ แต่เราจะกลัวอะไรล่ะในเมื่อเรากวาดมาทั้งเมืองแล้วจะไปกลัวเอาที่ไหนไปเข้าไปเล่นเลยครับผม
2 hours later.
มีคู่เอก อะไรวันนี้ แตกไปที่เรียบร้อยครับผม มันแค่ครั้งแรกนะติดลบไป 9,000 นะ เราใจร้อนไปครับเมื่อกี้คือ มันใจร้อนไปแล้วมันใจใหญ่ไป ครั้งนี้เอาใหม่คิดใหม่ มา
The gentleman calls.
River.
Yeehaw! I'm the winner.
มีคู่แหม่ม แตกไปอีกรอบ แตกมีแต่รอบหนักๆครับ 3,800 แตกทีคือแบบแทบเจ๊ง
River. Yeehaw! I'm the winner.
โอ้ เหลือเงินอยู่ 6,000 ครับ โอ้ ชิบหายละ ชิปมันหายจริงๆ ไม่น่าเอาไปซื้อบ้านหมดเลย ตอนนี้เหลืออยู่ 6,000 คือถ้าไม่ชนะ นะ บอกเลย ขอตานี้ครับ ถ้าไม่ได้ปั๊บ เลิกวันนี้ เลิก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
Fold, fold.
The gentleman calls.
Fold.
Flop.
มีหาให้เล่น ขอลอง แย่ลังแตน
Raise.
Fold.
นี่ไง
Fold.
มันก็แย่มา
Fold.
Turn. River.
ทำท่าว่าได้ฝัด แต่ มันก็จะเก
All in. Sorry, I won.
กูว่าแล้ว แตก ไม่มีเงินพอที่จะเล่นครับบอกเลย <laughs> โอ้ มันโหดนะ บอกเลยว่าทัวร์เนี่ยคือชนะมันได้อะ คือโหดสัตว์รัสเซียนะครับ คือครั้งละ 4,700 คือถ้าเล่นไม่ชนะคือแบบหมดเนื้อประดาตัวไป ผมก็จะขอทำการตัดคลิปนี้นะครับ คือ จัดว่าโหดโหดไหมมันก็โหดแหละ แต่สติเราคุมไม่อยู่ มันเหมือนแบบเราได้เปรียบ แต่เราก็ไม่ได้เปรียบ เราได้เปรียบไปแล้วนะ แต่เราก็กลับมาเสียเปรียบ เนื่องจากเราใจร้อนเกินไปครับ ก็เดี๋ยวข้อนี้ผมก็จะเอาไปพัฒนา ยังไงซะเมืองเนี่ยมันก็ต้องไม่ขันนามือเราอยู่แล้วครับผม แต่หลังจากนี้คือผมยังจะก็ต้องคงต้องพัก governor ไปนะครับ คือ เงินไม่มีอ่ะ ต้องรอค่าเช่าอ่ะ มันถึงจะเล่นได้ งั้นก็ ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ ขอไปเดียแผลใจก่อนนะครับ มีลำ นี่ก็สวัสดีครับผม ตัดจบแบบละครไทยไปปิ้ว
Ay, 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 ay.